กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมช่องตินโมเดลแต่งนะครับวันนี้มาอัปเดต ที่ทำงาน หรือว่าที่นั่งทำโมเดลอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ของโมเดลทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ทำโมเดลนะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะเอาไว้นั่งทำโมเดลนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น ที่เอาไว้ถ่ายคลิปนะ หรือว่าไว้ที่พักนั่นเองเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นบ้านพ่อกับแม่นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนจอดรถโมเดลนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนเก็บอุปกรณ์ในการทำนะครับ ส่วนนี้เป็นโซนนั่งประดิษฐ์นะครับ ตรงนี้ก็จะไว้เก็บของเก็บอะไรนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะอัปเดตเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใครอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับที่ทำงานตรงนี้ก็อยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มานะครับบ๊ายบาย